กันเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าทลายโจร นี่ก็ฟ้าทลายโจร นี่ก็ฟ้าทลายโจรนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนคะ Thai Herb at Home มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมสมุนไพรที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ใครที่อยากรู้นะคะว่าเป็นสมุนไพรไหนนะคะ เฉลยเลยละกัน สมุนไพรนั้นก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนจะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือจะได้มาเป็นกำลังใจกับ Thai Herb at Home ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ โอเค ตอนนี้เราไปลุยส่องดูฟ้าทลายโจรต้นจริงๆกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังจะมีสรรพคุณมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเค ลุยไปเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะมีฟ้าทลายโจรที่เป็นเหมือนเป็นแม่เลย <laughs> เป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ที่ออกเยอะมากๆนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ จะมีต้นฟ้าทลายโจรที่เขาโตๆแล้วนะคะ อายุเยอะแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่า จะมีเมล็ดอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ใน ภาพจะเบลอหน่อยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ เมล็ดตัวนี้ละค่ะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เราสามารถนำเอาไปเพาะพันธุ์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โซนนี้จะอยู่ใกล้น้ำนะคะ ก็เลยจะมีความชุ่มชื้นนะคะ มีความ สมบูรณ์ของดินเยอะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกหยุดเพิ่งหยุดไปเมื่อตะกี้นะคะ ก็เลยจะดูมีความชื้นสะสมเยอะนะคะ แล้วก็ยุงค่อนข้างเยอะนะคะ และนี่ก็คือใบของเขานะคะ ใบของฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะเพื่อนๆดูกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู มุมนี้นะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นดอกนะคะ ดอกของฟ้าทลายโจร ชัดไหม นะคะ อันนี้คือจะเป็นดอกของเขานะคะ มาดูกันชัดๆตรงนี้นะคะ นี่ก็คือฟ้าทลายโจรค่ะ ฟ้าทลายโจรเขียวๆ ใบเรียวๆ ยาวๆ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของสรรพคุณฟ้าทะลายโจรกันนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ ช่วยต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้นะคะ รวมไปถึงช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้จับกินเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งค่ะ ใบนะคะยังใช้เป็นยาที่ช่วยให้เจริญอาหารค่ะ ช่วยรักษาโรคเบาหวานและช่วยป้องกันและแก้อาการหวัดคัดจมูกได้นะคะ แก้อาการปวดหัวตัวร้อน อาการปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุ ช่วยแก้ไข้ทั่วๆไป อาการปวดหัวตัวร้อนเช่นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่เป็นต้นนะคะ ช่วยรักษาไข้ไทฟอยด์ช่วยแก้อาการไอลดน้ำมูก และช่วยฆ่าเชื้อโรคที่จมูกด้วยนะคะ ด้วยการใช้ใบนำมาทำเป็นยาผงแล้วนำมาใช้สูดดมค่ะ ช่วยลดและขับเสมหะด้วยการใช้ใบนำมาทำเป็นยาผงแล้วนำมาใช้สูดดมได้นะคะ ช่วยระงับอาการอักเสบ แก้อาการเจ็บคอ คออักเสบ และตอนนี้นะคะกำลังพาเพื่อนๆไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ฟ้าทลายโจรนะคะ ออกกันอย่างเยอะแยะเลยนะคะ ออกแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะว่า เราเอาพันธุ์เอาต้นที่มันแก่แล้วไปทิ้งนะคะ ที่นี้เขาก็ออกกันอย่างสนุกสนานกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆ อาจจะต้องค่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะลื่นนะคะตรงนี้ โอ้โห อากาศดีมากๆนะคะ นี้ช่วงหลังฝนตกนะคะ เพื่อนๆอาจจะเฉอะแฉะเปียกลื่นกันหน่อยนะคะ ต้องระมัดระวังกันอย่างสูงเลยค่ะ โอเค เพื่อนๆมาดูกันนะคะ แทนอาจจะยังสังเกต ไม่ ชัดเจน อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะ โซนนี้เลยค่ะเพื่อนๆคะ นี่เลยเห็นไหมออกกันเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าทลายโจร นี่ก็ฟ้าทลายโจรนี่ก็ฟ้าทลายโจรนะคะ ออกกันอย่างหนาแน่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ออกเยอะแยะมากๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะต้นนี้เนี่ยค่ะ ต้นแบบนี้ใบเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะ ใช่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีโซนไหนที่ ออกกันนะคะนี่เห็นไหมต้นนี้ก็ใช่นะคะ เดี๋ยวต้องดู เท้านิดนึงเนี่ยค่ะต้นนี้ก็ใช่นะคะ นี่ก็ด้วยนะคะเพื่อน นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นะคะใช่หมดเลย เห็นไหมค่อยๆดูไปนะคะ ต้นนี้ด้วยค่ะ ต้นนี้ก็ใช่นะคะ โอ้โห เห็นไหม ออกกันเต็มเลย นี่ด้วยนะคะ นี่ด้วย เยอะไปหมด เยอะไปหมด นี่ด้วยนะคะ นี่ด้วยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ นี่หญ้า นี่นะคะ นี่ใบเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เยอะไปหมดเลย นี่ถือว่าเอาไปปลูกใหม่กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องหาที่ปลูกที่เห็นเด่นชัดนะคะ ถึงจะได้ดูแลเขาเต็มที่หน่อยนะคะเพื่อน มาฟังในส่วนของสรรพคุณกันต่อนะคะ ฟ้าทะลายโจรค่ะ ช่วยแก้การติดเชื้อระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องเสียท้องร่วงท้องเดินเป็นบิดนะคะ และยังช่วยแก้อาการร้อนในนะคะ และรสขมของฟ้าทะลายโจรค่ะ จะช่วยในเรื่องของการขับน้ำลายออกมาให้มากขึ้น จึงทำให้ชุ่มคอนะคะ ฟ้าทะลายโจรยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ ช่วยลดการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ช่วยคลายกล้ามเนื้อมดลูกค่ะ ช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงนะคะ และยังช่วยรักษาโรคตับด้วยนะคะ และฟ้าทะลายโจรค่ะ ยังช่วยรักษาโรคผิวหนังฝี แผลฝีนะคะ ช่วยรักษาแผลอักเสบที่เกิดจากโรคเบาหวานนะคะ ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดหนองได้นะคะ ช่วยรักษาอาการงูสวัดได้ด้วยค่ะ การนำมาทานนะคะ รูปแบบต่างๆนะคะเพื่อนๆ เช่นเป็นยาชง เป็นยาลูกกลอน ทำเป็นยาแคปซูล ทำเป็นยาผงสำหรับใช้สูดดม หรือว่าทำเป็นยาดองเหล้าก็ได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรแล้วก็หน้าตาของเขาเป็นยังไงกันแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์สาระมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฟ้าทะลายโจรกำลังดังเลยนะคะ พลาดไม่ได้นะคะที่จะเข้ามารู้เรื่องราวของเขากันนะคะ โอเค วันนี้ใครเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เยี่ยมชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่อง และที่สำคัญเลยก็คือจะได้มาเป็นกำลังใจกับทาง Thai Herb at Home ของเราได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ใหม่ๆ มาให้กับเพื่อนๆนะคะ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอจบ คลิปตรงนี้ไปด้วยพร้อมกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ